สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับในช่อง Mini Official อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมา เอ่อมาแนะนำของแมวนะคะสำหรับทาสแมวคนใหม่นะคะ ก็คือตอนนี้นะมิ้นก็กำลังจะเป็นทาสแมวคนใหม่แล้วนะคะ ก็คือ ไปซื้อน้องแมวมาแล้วเป็นพันธุ์ Scottish fold นะคะ ก็คือตอนนี้น้องยังไม่มาหรอกเดี๋ยวตอนเย็นน่ะเดี๋ยวมิ้นจะไปรับน้องพอน้องมาถึงตอนเย็น วันนี้ก็เลยจะมา unbox ของมาเปิดกล่องของให้ดูว่ามือใหม่อ่ะต้องมีอะไรบ้างแบบ basic เลยเพราะว่ามิ้นก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่อยากซื้ออะไรเยอะเหมือนกันแต่ของแมวน่าซื้อหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าวันนี้ก็จะมาให้ดูแบบคร่าวๆที่มันสำคัญสำคัญนะทุกคนเพราะว่ามิ้นก็ไม่ได้ซื้อของอะไรมากมายก็แบบ basic เลยทุกคน ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะก็จะมีอาหารแมวนะทุกคน อันนี้เป็นตอนแรกอะอยากได้เอ่อ Royal Canin สูตร Kitten ใช่ป่ะแต่เขาบอกว่าของมันขาดตลาดทุกคนก็เลยไม่ได้มาก็เลยเป็น Taste of the Wild มานะทุกคนอันนี้ก็กินแล้วก็ดีเหมือนกันเห็นเขา รีวิวกันเยอะ แบบทำให้ขนน้องสวยขนน้องนุ่มแล้วก็ ลดเออใช่โครงสร้างน้องจะอ้วนกินแล้วก็จะอ้วนนะทุกคนอันนี้แบบหนึ่งแถมหนึ่งใน Shopee นะทุกคนเป็น เออเนี่ย หนึ่งแถม แล้วก็อันนี้นี่อันนี้ลองซื้อมาให้น้องดูเป็นนีสสูตรแมวสูตรแมวเด็กนะทุกคนสามร้อยกรัมเลยลองซื้อให้น้องก่อนสามร้อยกรัมนะ อันนี้คือ ไม่ได้สั่งมาเป็นกล่องปริศนาคือมันส่งตามมาทีหลังอ่ะเราไม่ได้สั่งอ่ะ เขาแถมมาจากร้านไหนก็ไม่รู้แล้วมันไม่ได้ส่งมาพร้อมกันนะมันเป็นกล่องแยกก็งงเหมือนกันก็จะไม่ได้อันนี้มาแล้วก็อันนี้มา อันนี้ก็เป็นทรายแมวของ แคตตี้นะทุกคนแต่เราอะซื้อซื้อของห้องน้ำแมวอะมันก็จะแถมมาด้วยเซ็ตกล่องเนี้ยมันแถมเป็นของมินิชามันแถมมาเป็นทรายแมวได้หนึ่งเดือนกับแผ่นรองฉี่นะทุกคนอันเนี้ยเราก็เลยเปิดมาเลยกล่องใหญ่อันนี้ใน Shopee ก็เห็นว่าช่วยเรื่องลดกลิ่นยาวนานด้วยเราก็เลยลองดูก็เลยจัดมาเลยกล่องใหญ่นะทุกคนอันนี้ ในกล่องมันก็จะมีกระบะทรายให้เป็นแบบมันจะมีให้เลือกใน Shopee อะแบบฝาครอบกับไม่ครอบนะทุกคนแต่เราเลือกแบบฝาครอบมาเก็บกลิ่นหน่อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีทรายแมวมีทรายแมวกับ อ่าที่แผ่นเหมือนแผ่นรองฉี่นะทุกคนของแมว ก็คือเขาให้สัปดาห์หนึ่งค่อยเปลี่ยนก็ได้เนี่ยแผ่นหนึ่งใช้ไปเลยสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็อันประมาณนี้ แล้วก็ทิชชู่ทิชชู่เช็ดขี้ตาขี้ตาคราบน้ำตาน้องแมวนะเราเป็นตัวนี้นะเราเห็นว่าคนนิยมใช้เราก็เลยไปซื้อตามเขามานี่เราสั่งจากใน Facebook ในกลุ่มแบบคนรักแมวนะทุกคน ตื่นเต้นกำลังจะแบบได้เลี้ยงแมวแล้ว คือเมื่อก่อนก็ที่บ้านเลี้ยงหมานะทุกคน ก็คือเลี้ยงหมามาก่อน ก็คือลูกหมาเนี่ยชอบมาก เลี้ยงหมามาก่อน แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้เลี้ยงแมว เพราะว่าตอนเด็กเคยโดนแมวข่วนหน้า แล้วพอมาตอนเรียนมหาลัยก็เพื่อนที่หอเลี้ยงแมว ได้มีโอกาสได้เลี้ยงได้แบบอยู่กับมัน แต่อันนี้จะได้เลี้ยงแบบจริงจังเลย เพราะตอนเราเลี้ยงให้เพื่อนเราเลี้ยงแบบแค่ฝากดูฝากเล่นอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบไปให้อาหารเขาไปเก็บขี้ไปเก็บเยี่ยวให้แมวเขาเงี้ยเนี่ยเราไม่ได้ทำ แต่ครั้งนี้เราจะได้ทำจริงๆแล้วนะ อ่ะอันนี้นะเช็ด อันนี้เช็ดขี้หู อันนี้เช็ดคราบน้ำตาน้อง แล้วเราก็ซื้ออาหารเปียก อาหารเปียก อันนี้เราย่อคานิน อันนี้เป็นอาหารเปียกนะ แต่เราตามหาอาหารเม็ดสูตรเนี้ยมันเหมือนมันขาดตลาดทุกคน อันนี้เป็นชาม ชามอาหารน้องนะทุกคน นี่เราซื้อมา แล้วก็มีน้ำพุแมว แต่เราเอาไปล้างน้ำพุแมวกับกล่องใส่ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปถ่ายทีตอนไปรับน้อง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบห้องน้ำแมวกัน เดี๋ยวเอาลงล่างก่อน ในกล่อง วะอ๋ออันนี้เป็นฝาครอบ อันนี้เขามีบัวชัวให้ด้วย เอาละ ใช่ใช่แมวคือนิดเดียวเองนี่นะเราซื้อมาเพิ่ม ก็คือว่า ประกอบไงวะ อันนี้ ไม่ใช่สิแล้วก็ต้องเอาอย่างนี้เออ แล้วเดี๋ยวเราก็มีถาด มีถาดแล้วลอง ใส่ อ๋อ มันก็จะมีที่ตักมาให้เราด้วย นี่ว่า นี่ก็จะเป็นฐานของมัน ห้องน้ำ เหมือนเราต้องใส่ให้ลงล็อกมันนะทุกคน เหงื่อออกแล้ว วันนี้มันจะต้องยาวแน่เลย โอเคทุกคนเราประกอบได้แล้ว นี่มันจะเป็นแบบนี้ ห้องน้ำใหญ่อยู่นะทุกคน เบาๆมันใหญ่อยู่นะทุกคนแบบว่าโอเคเลยแบบข้างในแบบไม่ดูไม่ดูอึดอัดน้อง น้องเราก็จะไม่อึดอัดเดี๋ยวเรามาใส่ทรายแล้วก็แผ่นรองกันเลยดีกว่า อ้าวใส่ผิดด้านนะ ต้องแกะใหม่ทุกคนประกอบผิดด้าน อ่อนมาก ถือว่าถอดล้างง่ายเลยทุกคน นี่มันก็จะมีอันนี้ข้างล่างให้ทุกคนเห็นไหมถอยหลังก่อน ในกล่องทุกคนในกล่องเมื่อกี้นะมันก็จะได้ทรายอย่างนี้หนึ่งถุง อันนี้กี่กิโล แล้วก็แผ่นรองฉี่ดูดกลิ่นฉี่หนึ่งหนึ่งถุง เราลองมาแกะแล้วก็เท เหมือนแพมเพิร์สเด็กเลย แล้วเราก็ปูปูใส่แผ่นนี้ โอ้แต่แผ่นเขาหนานะทุกคนเราก็มีกลิ่นแบบมิ้นท์ๆหน่อย แบบเป็นกลิ่นมิ้นท์ๆเหมือนแพมเพิร์สเด็กเลยอะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เวลาน้องฉี่ก็ มันก็จะลงวันนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งก็พอ ก็ใช้ได้เดือนหนึ่งตามข้างกล่องที่เขาบอกนะทุกคนของของยูนิชานะทุกคน เขาก็จะมีมาให้ อันนี้ต้องเกี่ยวยังไงวะ อ๋อเกี่ยวเกี่ยวด้านข้างแบบนี้นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนรับแมวกันดีกว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเททรายแล้วก็เตรียมให้น้องไว้ตอนน้องมา โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังมารอรับน้องกันนะ ตอนนี้น้องกำลังเดินทางมา ก็นัดรับ น้อง แถวชลบุรี แต่ว่าน้องยังไม่ถึง แล้วก็รับช่วงเย็นด้วยเพราะน้องมาถึงตอนห้าโมงเย็นก็เลยน่าจะรถติดอยู่เดี๋ยวรอเจอน้องกันทุกคน ตอนนี้ก็ เอื่อยเฉอยอยู่ข้างทาง รออยู่บนรถ ทุกคนตอนนี้เราไปเอาน้องมาแล้วนะ ยังไม่รู้ชื่ออะไร น้องน่ารักมากตัวจริง โอ้โอ้โอ้หิวไหมลูก อย่าพาน้องขึ้นรถก่อนอย่าน้องกลัว
พาน้องกลับบ้าน ไปกลับบ้านกันครับ ผมตัวผู้นะครับพี่ๆเดี๋ยวฝากติดตามไอจีผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านต่อ
ตัวมันใหญ่อะ
สี่เดือนสามเดือนสามเดือนกว่า ตอนนี้ผมอายุสามเดือนกว่าได้ครับ ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่ ว่านั่งรถทั้งวันเลยวันเนี้ย ผมนั่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววันนี้ผมก็ต้องนั่งอีก นั่งอีกชั่วโมงนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ